ทำไมทำไมวันนั้นโบไม่ซื้อตัวนี้ไป
พี่ยังมีต้องวางแผงแล้วไม่อยากได้หรอ
ฮัลโหล อ่า ได้ยินแล้ว อ่ากดผิด <laughs> ไปกดเปิดลำโพง อ่า ซีซี ที่ ที่นี่เหรอ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาให้ ยังไงนะ พูดเบาเกินอ่ะ สาม รถตู้นะ อ่าทำไม สาม
เพื่อนมา
เออ เออ เหรอ แล้วมันจะเป็นยังไง อ๋อ อ่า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 อ๋อ อืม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  โอเค
ไม่ขายนี่พูดได้ทุก
อืม
ใจมากค่ะ
โอเค
เพราะว่าก็รู้ว่าที่กรุงเทพก็ถูกกว่านะคะ แต่ว่า <laughs> แต่ก็ยังโอเคโอ้โหมีขับกล้องด้วย แต่ก็ยังอยากจะดูแล้วก็อยากเสียตังค์ที่นี่บ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเค แต่ก็ยังไม่ได้เสียเลย
เสียไปหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ชุดเด็กค่ะ
อ๋อ
การเสื้อตัวเองค่ะ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราเคยมาก่อนร้านค่ะ
โอเค
แอบซื้อเดี๋ยวถ้าไปซื้อที่อื่นก็แบบมันก็ไม่ใช่ feel อีกนะคะ
ฮ่าฮ่านะ
แต่แอบแอบที่ก็แอบแอบโง่บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ซื้อจตุจักรอาจจะแค่ตัวร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ว่าซื้อตรงนี้เนี่ยร้อยแปดสิบค่ะ
มา
ดำน้ำ
มันได้เป็นเสื้อเกาะล้าน
แท้จริงหนูไหม
เกงอะไรเนี้ยแถวบ้านเขาขายให้หนูแค่แปดสิบเองค่ะมันเป็นร้านขายส่ง
ดำน้ำ
อืม
แล้วมันรู้จักกันเขารู้จักกันเป็นเจ้าประจำมาตั้งแต่
แล้วเราก็เจอพี่โอ๊ตแล้วนะครับ
ไม่ใช่
แต่เห็นขายที่นี่คงจะแพงหูฉี่นะดูซึ่งยังไม่ได้เข้าไปถาม
ครับ
โฟกัส